มาอย่าหมูแพงตรงนี้
หมูพวกแห้งจะได้เหล่งหน่อยวิน
มันเต็งหรือทางหลังอันนี้
โอ้น้องเห็นอยู่
ขาเพิ่นก็เอาไว้เด้อครับ
ดอกนี่
ไปอีกพุ่น
ไป
มีดแล้วพออีหยังนี่พอเห็ดปวกได้แต่เก่านี่
เห็นโพน
เห็ดปวกเงื้ออยู่ตีนอีกแนวนึงนั่น
เห็นอยู่
พุ่นพุ่นนะครับ เอาเคลียร์พื้นที่ออกจึงจะเห็นชัดๆเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเพิ่นก็เซ็งกันอยู่นี่
คนใดคือก็ได้อยู่เนาะเดี๋ยวแต่
ครับตัวนี้ตัวนี้เห็ด ระโงกขาว สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพอกับน้องหนึ่งกับไอ้บินนะจ้า
สวัสดีพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ก็มาพอกับบ้านวินกับหนึ่งในเช้าที่แล้วหนึ่งมื้อนี้
ในเสาร์ของวันพุธเนาะจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดจ้าเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
มื้อนี้ก็สายเติบแล้วนะครับแปดเก้าโมงแล้วเนาะหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเตรียมจัดของไปส่งนี่เนาะมื้อนี้เนาะเป็นเฮ็ดเป็นอันนี้มื้อนี้เข้าป่าลางนะครับมาอันดับแรกมาป่าน้องจองห้องไห้นะครับในเขตบ้านน้องแปนหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเอาไปเรื่องกันเบิ่งนะครับจะได้สิมาเฮ็ดนางแน่มื้อนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ไปครับ
ไปจ้า
หลังจากเมื่อวานขึ้นภูคำบากนะครับมื้อนี้คันสิไปก็คือสิสวยแล้วเนาะ
อืมไม่วิน
เมื่อวานก็ไปมาเฮ็ด กอนะครับกอหน่อยกับเห็ดผึ่งเทียนเนาะ
จ้ะ
วันนี้พ่อเฮ็ดหยังอยู่ป่าลาง
นี่ถึงค้าไหลวิน
ครับ ผึ่งคาลายหรือว่าผึ่งมัดเอ ตัวนี้ได้หนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้พึ่งตองจ้ะ
ตัวนี้คาลายครับ ทางนี้บ้าน
เห็ดผึ้งไข่จ้ะ ตัวนี้เขาหน่อยจ้ะ ของยังงามอยู่
ผึ่งข้าว
โอ้ตัวนี้บ่ได้พูดดีพูด
เก่าเพิ่นก็หมูใหญ่ได้นะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ผึ่งข้าวน้อยนี่ครับผึ่งข้าวโดงสิยั่งบ่น้องหนึ่งอยู่นี่
น้องหนึ่งเห็นบานหนึ่งอยู่น้องหนึ่งปล่อยไว้
ใช้อีกบาน
พี่ว่าพี่เขาหน่อยพี่
ทางเพิ่นบ่
พูดนะคะพูดได้พี่ เอา
ครับตัวนี้มาเกิดในห่มผอกนะครับ
พูดอีกไอ้วิน
แต่ว่าใช้ทางล่างนี่เพิงเทียนบ่มีได้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
นี่
เพราะว่าดงกระบากใหญ่บ่มีคือเทิงเขานะครับอยู่นี่ หลายแต่ป่ากอนะน้องหนึ่ง
นี่จ้ะ
กระบากก็ห่างๆ
พูดดีคือวินทั้งหนาพุ่น
นี่ก็รสชาติเกรด เอ ได้ครับ หนุ่มละมุนลิ้นมีวิตามิน เอ สูงนำนะครับ นี่เด้น้องหนึ่ง จุ่มใหญ่เลย
เป็นหมูเป็นผัว เอา ผึ่งเขาน้อย
พี่อีกบ่
แต่จูมเนาะ
บ้านก็มีถ้าเก็บบ้าง
บ่หลายแต่จูมเป็นสีทอง
แบบขาขาวนะครับ เบิ่งไกลๆนะครับ
โอ้ยงามครับ
อืม เข้าแถว
ยังเขาถ่ายอยู่ทางผุนนี้อยู่ได้วิน อู้แน่นแฮะ แวก่อนยังสิพาไปเอาตัวผุนอีก เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพี่
ใหญ่ขนาดนะครับ
เยอะมาก มีแต่พอดีเลยยังอีกทางผุนได้วิน
อืม
อุ้ย
ตัวนี้แบบ
ฮะ
สีทองนะครับพุ่นเบื้องหลัง
พึ่งเขา
อืม
เอา
<laughs> นี่ก็ข้าวน้อยบนนึง
เมนจ้ะ
หมูใหญ่ดีกันนะครับ ดอกนี้ดี
ดอกนี้นอนท่า
เห็ดเผิงไตไก่หรือว่าเผิงเหลือมนะครับ บานขนาด
โอ้ยเห็ดบานเห็ดบาน ตัวนี้ไม่ได้เอาตัวพี่ เป็นหมูดีแห้ง
น้องหนึ่งนั่น
เรื่องหลับสาไปวินเอ้ยเขาดงก็ได้
ตัวนี้เห็ดระโงก
คุณนะเขาดง
จูเขาดงบานเบิดครับพุ่นนะ ตัวนี้ก็สิได้ปล่อยไว้แล้วเนาะ
เอาระบบนี้วิน
นี่ได้ดอกดีเพิ่นไผมาอันนี้ บานที่กันตัวนี้ อ้าวปล่อยไว้น้ำกันนี่ละ หมูขาวนะครับ ทางนี้ได้บาน
โอ้กอใหญ่เลยวินมัน
ก็แดงใหญ่บ่
ตัวนี้ถือ เพิ่นบ่เห็นมาจักเลย พี่อีกพี่
ก็แดงแกงหวาน หลายสนิทคือกันอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
เห็นจ้ะ
ในมองเดียวนี่ครับ ตัวตูม เป็นยืดบนน้องหนึ่ง
เห็นจ้ะ เสียงครูได้วิน
ลักษณะการเกิดเพิ่นว่าท่านอันนี้นะครับ ท่านเปิดดอกนั่นน้องหนึ่ง
เห็นจ้ะ
อ๋อ
เขาดงจ้ะ
ดอกยังงามๆอยู่ครับมีคือกัน นี่เพิ่งเขาคือกันครับ
เขาน้อยหน่อยวินนั่น
หมู่เดียวกันนี่แหละครับหอมนี่นี่มัน การเทปของเห็ดเผิงนี่แหละครับ
เขาน้อยจ้ะเขาน้อย
นี่ครับ ได้อยู่ตรงนี้ ได้ว่าดอกนี้
ได้
มีแบบขาขาวๆนะครับ ตัวนี้สีทองมันหนึ่ง
ขาดำ
นี่หลังเขียวหรือว่าหน้าเขียวมันจะมาเกิดน้ำกันกับ เพิ่งเขานั่นหนึ่ง
จ้ะปวกตาบวิ่งปวกตาบ
นี่นี่ เห็ดปวกตาบหรือว่าเห็ดโคนใหญ่
คุณน่ะเปื่อยทิ่มเบิด
โอ้ขาเพิ่นเพิ่นนะครับ
โอ้ตัว
เพิ่นอีกน้องหนึ่งนั่น
ตัวงามนี่
ขาสั่นมัน
นี่ ตะปุ
เจอดอกเพิ่นใหญ่ดีเนาะ
แม่น
มาเบิ่งตัวพี่เบิ่ง แกงใส่กันกับเพิ่งข้าวน้อยเห็ดก่อนเอ้ย เอาจะเป็นแนวนี้ เอา
เอาขาเพิ่นหน่อย จากแล้วคือเป็นจังซั่น
เออ เอาไว้แมงกินน้ำก็มีได้ครับ ตัวนั้นเนาะ
จ้ะ
นะครับปล่อยไว้ ทางนี้เห็ดระโงกครับบาน
นี่จ้ะ
ระโงกแล้วก็
ขาวน้อยจ้ะ
มันเดิมเลยละครับออกลายที่สุด ในป่าน้องจองมือนี้เนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ตูมงามเลย
ขาวน้อยขาวน้อย ผึ้งขาวน้อย มื้อนี้คือหลายแต่ผึ้งขาวน้อยน้อยวินน่ะ
หลาย
แม่น
สีทองดอกใหญ่ๆใสงาม
บึงดอก ปูน
ๆครับ
โอ้
ตัวนี้
วันนี้ข้าวดงจ้ะ
ตูมเพิ่นเนาะ
จ้ะ ข้าวน้อยนี่
เชิงโพนหมอดนี่ ลงไปในห้อง
พี่ อ๋อหลายดอกตัวนี้
แต่ละกระตาหนึ่ง
ตาก็อยู่ถึงพุ่นเด้อวิน
มีน้ำเห็ดบ่
ว่ามันเพิ่นสิบ่มีหลายดอกที่ล่ะ
มาเกิดน้ำหองน้ำหอมกอนะครับหอมผอก อีกหนึ่งที่งามจะดอน เห็ดอย่างหนึ่งเห็ดจะหัว
ตัวเรื่องขอมอยู่เลย
อู้แดงคราม คาหางหรือคาดี
ขาดี
ตัวนี้วัน
เขาดงจะตัวนี้
มองนี้เป็นสีดอกมูลเนาะ ทองขาวงามอยู่เลยครับ นึกถึงได้แล้วนึง กำลังในตาหนึ่ง
อืม
แมนบอล
ตัวนี้ผึ้งขาลายจ้ะ
นี่ ครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ
มีบอลหนึ่ง
โอ้ไม่ได้คนนี้
ว่าจะรสชาติดีมีประโยชน์นี่เก็บ ไปปรุงอาหารได้เอาเบิดได้นะน้องหนึ่ง
นี่จะถ้าพี่อีกวิน
เมื่อพี่น้องเห็นในคลิปนี้ก็คันมีน้ำบานเพื่อพี่น้องก็เก็บได้เลยครับ ไปประกอบอาหารปรุงให้สุกๆนะครับ คุณเลี้ยงข้ามครับ
อุ้ยขาอีตันยังดี
ขาตัน
คุณอีกดอกหนึ่ง
สารพัดเห็ดผึ่ง ตัวนี้ผึ่งข้าวน้อยได้นี่น้องหนึ่ง
จ้ะโอ้งามหมุมอยู่ โอ้ยพี่เลย
<laughs> มาเลาะหาเบิ่งเห็ดปวกนะครับเพราะว่า ทางน้องเมฆเพิ่นออกหลายน้องหนึ่งเนาะ
พอแต่เห็ดปวกตับ
<laughs> เลาะไปเรื่อยๆส่วนทางนี้เพิ่นก็ว่าออกอยู่ครับ
ผู้ใดคือก็ได้อยู่เนาะแล้วแต่ผู้ใดสิมานเนาะ
นะครับ เจอยางขนาดครับออกจากเห็ดเพิ่งเขาว่าไงก็ย่างหาเล็งมึงเลยบัด
ย่างเบิ่งเห็ดปวกขนาดน้ำโพดนี่ บ่ได้นับเลยวินโพด
จะได้สองสามดอกเลยละเห็ดปวกตาบก็ได้
จ้ะ
<laughs> ตัวนี้ขาวเนาะ
จ้ะ
เป็นเห็ดหยังน้องหนึ่งบัด
นาเลจ้ะนาเล
ไอ้มือเพิ่นอยู่อีก เกิดน้ำโพน มันเป็นเห็ดปวกคือกัน
นะน้ำพ่นเห็ดปวกกับมาปวกเห็ดลังเลนี่แหละ
ไอ้น้องหนึ่งนี่ เสียงพี่น้องเพิ่นคุยกันอยู่พุ่นนี่
ยัง
พี่ยายมาพี่
หลายคือกัน นี่เอาดอกนี้ก่อน
ได้ละ ดอกน้อยเพิ่นก็มีได้เห็นมานะ ยาวสิใหญ่อย่างเดียวปะ
ยังเสียดอกจนบานใหญ่ๆเลยเด้อ
เนี่ยสนะ ดีเอาเลย หลากหลายชนิดนะครับเห็ดป่า
ดอกข้างในมันก็มี
เป็นไง
นี่
อืม
พี่น้องมาตกใจหลุดมือเลย
<laughs> อ้าว
เตรียมอุปกรณ์เลยเด้วินพอแล้วของพ่อ
พอแล้วประมาณนี้ นี่นี่นะครับผักบ่ค่อยหลาย
แต่ว่าเดี๋ยวอ้อหนึ่งอีดอกศูนย์ทั้งผุนก็มีอยู่
อ่ะ แม่นพี่น้องมันก็เซ็งกันอยู่นี่
เพราะเพิ่นเพิ่นว่าพี่น้องเลยไปจนได้แก่เสือใส่
มาทุกคนเอาไปมาก็ได้
นี่จ้ะพุ่นน่ะ เป็นเห็ดปวกโพนปวกใหญ่หน่อยวินนะ
แม่น นี่ ตัวนี้ บ้านแข็งนะครับบ่แม่นบ้านเสะเนาะ
แม่นจ้ะปวกพี่น้องยังหลายอยู่เลยวิน เพิ่นก็มาเบิ่งน้ำอยู่เนาะบ่หันเนาะ
แม่น นะครับ บ่ได้หลายก็จนได้ใส่ขอดเสื้อขอดผ้าแล้วครับ
เอาบ่แน่นอนละไอ้วินบัดหาไปพออีกเนาะ
แม่น
พุ่นดินได้อีกดอกนึงน่ะ
มามาเก็บเอาพี่ เก็บคือการเห็ดปวก
กำลังได้เก็บเห็ดปวกใหญ่
<laughs> ปวกขาวพุ่น เทิงพุ่นอีกพุ่น
ทั้งพี่อีกยุ่มนึง
หลายชนิดอีหลีครับมื้อนี้
จักเพิง
ละโงกก็ได้เด้น้องหนึ่ง
จักปวก จักโงกบ่ไอ้วิน
บ่เห็นแต่เห็ดไข่ นาแลก็ยังได้เดี๋ยวก็สิได้อีกเห็ดนาแล
เห็นอะไรยังมันจบไอ้วิน จะไปเบิ่งอีกอยู่
นะครับ
เดี๋ยวดิจิ้มไปก่อนนะพี่ จิ้มไปดึงก่อน ไปน้องขา
จำนี่ละพอดีหนึ่งหนึ่ง
โอ้
พอดีงะดอกนี่ใหญ่พิษจะหน่อยโพด
เต็มอยู่นี่มึงเนี่ยหน่อยพี่นะ อ๋อเพิ่นยังผัวไล่ผลจิบ่ผัวไล่ผลเนี่ยบ่
เป็นกอบเป็นกำนะครับ
เอาตีลังกาพอ นั่นอีกดอกหนึ่งนะ
นี่นะ
นั่นดิ
อ่ะขีมาเลย
เอ้ยอ่ะ
แกงมันหวานจะผักสไลด์
ได้จิ้มคือกันอยู่
แกงมันหวานจะผักสไลด์เป็นได้หนึ่งหนึ่ง
ว้าย ปิดเลยเลยบินเลย
เอากระเป๋ามาพี่เด้อบานนี้
จ้า
นี่อีกบ่หนึ่งหนึ่ง
มีอีกจ้ะย่อมนึง
นี่นะครับ นี่หนึ่งหนึ่งเอาพี่โอ้ยนั่นมามานำพญาย มาผ่านมากัน
พูดไม่ใหญ่พูดกะวายพูดนะ
อ่ะ
ยิ้มเลยนะ
เก็บ ก็เห็นอีกเพิ่นว่าทางเพิ่นว่า
พูด
ออกอยู่ทางนี้ออกจะว่านเพิ่นว่านะครับ
เมียนดอกจูมแต่หวานนี่พ่อใหญ่ว่าเนาะก็แม่ใหญ่
เมื่อวานกับบ่ทันที่ละเพราะว่าอยู่เทิงผู้บกเป็นคำบาคนเมื่อวานฝนห่ำอีก
อุ้ย มาบ่ทันดอกไอ้วินเป็นวิ่งพอดีแหละ
แม่น
นะพ่อใหญ่เพิ่นมาพอดี หมา
แม่น
หมาเพิ่นก็ไม่เหี่ยวอยู่นี่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ
ตัวนี้บ่มีหนอนบ่มีหยังนะครับนี่เพิ่นโกบนี่
แม่นจ้ะ
มีคลิปเก็บอยู่สองตาด
โอ้ตัวนี้บ่ได้ไอ้วินตัวนี้
เออคันแนวนี้ก็สิปล่อยไว้ครับ
ปล่อยไว้ ตัวนี้ได้อยู่แข็งๆอยู่
คลิปเก็บอยู่สองตาดเพิ่นว่า
บ่หลายพ่อใหญ่
เห็นดอกเตแข็งก็เอาแนวนี้นะครับ
แข็งดีอยู่ไอ้วินนี่ นะ
พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์อยู่ว่าอีกกันนะครับอยู่ทั้งผู้สองตาดว่าเอาไปกินได้ว่ามีแต่หนอนเพิ่นว่า
ขาก็ดีอยู่
ก็บ่มีหนอนได้นะครับก็เบิ่ง
แม่นจ้ะ
ตัว
ตัวนี้ก็ได้อยู่เนาะ
ตัว
พูด พ่อใหญ่พอแล้วบ่
เห็ดข้าวดินเพิ่นว่านะครับ
ตัวนี้ดึงเอาเลยหน่อยวินเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นอันนี้ล่ะเพิ่นบานล่ะเนี่ย
อ่ะเก็บเก็บมาเลยเด้อดังหนึ่งบาน
มาอีกแล้วไอ้วิน ขาวๆนั่นมาอีกแล้วพุ่น
โอ้ยมาอีกแล้ว มามานำพ่อใหญ่นะครับ เก็บหยากแน่นะครับมื้อนี้ พี่น้องหลายเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ นี่แข็งๆงามๆดี
มันก็ยังได้อยู่ด้วยวิน
นี่ปวกกันนาเลย เสียงดังแน่นอนน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับทุกคนจะมา
พี่อีกไอ้วิน พี่ทั้งพี่ มีอีก
คือดอกใหญ่งามจังน้องหนึ่ง
ดอกใหญ่ในโฮมเฮ็ดกอขี้หมู
เลือดกอน้ำเนาะ
เมียน
หอมกอน้ำครับ หาเหลือกเอาน้องหนึ่ง
ตัวนี้ได้อีบ่ไอ้วิน โอ้ยบ่ได้จ้ะ
นี่อะไรเอาไป
เออตัวนี้ได้อยู่นี่ดิ
ต่อขาวๆ
บ่ได้เลยจ้ะ พอช่องคนนี่บ่เฮ็ดปวกนี่ไอ้วิน ตัวนี้บ่ได้
ว่าจะแกงตื่มกัน
ตัวนี้ได้อยู่
นี่ไงงามเลยครับ หาเล่ครับหน้าเล่บัดนี้
อย่าปิดจบด้วยนะเลยเด้อปิดจบด้วยเห็ดปวกอีกนะเด้อ พี่ได้วิน
มันพี่น้องรุ่นย่ำอยู่หนึ่งหนึ่ง
คนนึงก็รุ่นคือกันได้วินยางน้ำปลาเนี่ย
จะเก่าพ่อคนได้จึงพ่อเฮ็ดปวก
พี่พี่
เห็นบ่ว่างั้น
โอ้ยเห็ดถ่านได้วินมึงเนี่ย
นะครับ
เอาตัวนี้ก็นั่งเลยนี่ก็
ทานตัวมันเป็นทานแดงเนาะ
ทานเลือดเออทานแดงเนาะ
แม่น เลยบ่เอานะครับ
นั่นดีวิน
บ่แม่นทานจีบน้อย นะครับ แดดแจ่มขนาดนี้ อยู่ในทางลุมป่าน้องจองนี่กับฝนคือกันเด้อมัน
อยู่อยู่จนหอดบ่ายสองจนฝนตกห่ำเลยยินเลย
<laughs> น้ำหาเห็ดปวกคักแห้งนะครับ
โอ้ยยางขาแข็งมานี่
อ่ะลบมาเห็ดผึ่ง
ถึงขาลายเนาะ
อีกเจ็ดดอกหนึ่ง
อ๋อ สองไอ้วิน
ผมแวะพัก ล้างหน้าล้างตาอยู่นี่นะครับ น้องนึงเตรียมมีดแล้วพออย่างนี้พอเห็ดปวกได้แต่เก่านี่
เต็มโพน
อ่ะ
ทางยาง
นี่นะครับที่ทางพอดี
อุ้ย
ไปพาไปเบิ่งนะครับ
มาเบิ่งแน่ โอ้ยเต็มโพนเลย
ว่าฉันได้ย่ออย่างนี้นะครับนี่
อุ้ย
พูด พูดนะครับ พูด
เต็มเบิ่งแน่วินพี่
พูดนะ
พี่พี่พี่
พูด เห็ดปวกเงื้ออยู่ตีนอีกแล้วนึงนั่น
เห็นอยู่ เห็นอยู่
พูดพูดนะครับ
อุ้ย
เอาเคลียร์พื้นที่ออกจึงจะเห็นชัดๆเนาะ
จ้ะ
เอาทางนี้เลยครับ มาเสียงคนมาอีกเลยน้องนึง
คนมาอยู่แล้วเอาตัวนี้ก่อนเลยดิ เอาตัวนี้ก่อน อุ้ย
แข็งแข็งคือกันนะครับ
เห็ดขางทาง นี่นี่ก็
กันเลยน้องนึง
ตัวนั้นปล่อยเพิ่น
มากินซ้ำนี่ก็บริกินแล้วครับเห็ดปวกนะน้องนึง
นี่นี่ล่ะพอดีป่นพอดีแซ่บ
<laughs> สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่คอมเมนต์มาเป็นว่ามันเห่านะครับมันนั่นก็ซ้ำนี่ละ
ทำนี่ละจ้าเห็ดปวก
แสดงว่า
พอตอนเพิ่นบานก็เอาตอน
จะกินแจูมแล้วบ่ได้กินง่ายเลยครับ
บ่เห็นเลยวิน
<laughs>
บ่เห็น
ตัวนี้ก็ อย่างจอคอเป็นว่า
จอหัวเพิ่น
แข็งแข็ง หอมกลุ่มเลยนะครับ
โอ้ย ยางโจรว่าพอซองโพน บัดขี่รถมาประเทศแพ่แว่อยู่ข้างทาง โอ้ย ฮะ
อากาศจิมาน
โอ้ย
นี่ครับ
ดอกนี่ จังไดไหลวิน
เอ้ย
ป้า
ใหญ่แหง
งา
เอาเร็วๆน้องนึงตีม
มเลย โอ้ ตกใจเบิด เอ้า
มาหอดนี่นะก็มามันยำคือผลมัน
เพิ่นบ่ยามดอกเพิ่นบ่ได้เอามานำดอกคือ
ไปอีกพุ่น
ไป
อ้อมโพนมาเลย
อ้าวบ่พอหัวกระสุนก็เอาอันนี้แล้วเอ้ยวินเลย
จังได้หลาย
<laughs> แม่นดีๆเนี่ยได้หลาย
ว่ากระสุนบ่ได้หลายปานนี้เด้
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวกระตาน้ำกันใจเย็นๆเด้อจ้ะ โดนโดนพอเท่านึง
มาเก็บน้ำกันรถครับ
<laughs>
มาอย่าหมูแพงตรงนี้
หมูพวกแห้งจะได้เหล่งหน่อยวิน
เอ้ย
บาดนี้ผู้เก็บเก็บอยู่ทั้งโพน เฮ็ดเฮ็ดเกิดอยู่ทั้งไต เฮ้ย โอ้ยวินอย่างนี้โซ่อีกก่อน
มา
เดี๋ยวด้วยจ้ะเดี๋ยวด้วย
มองว่างก็ตายากนะครับ
แม่นจ้ะ วางอย่างเตือบที่พวกเพิ่นดูอันนี้
อาจจะเป็นของเขาได้เรือเก่าแล้วขนาดอยู่ข้างทาง
มันมันหกบ่บ่เห็น
กำลังจะล้างหน้าล้างตาอยู่ห้องอยู่กัน มองพระลานหินหนามนะครับบางท่าน
โอ้ย
อ่ะมาตอนนี้บานนี้
อ่ะเอาอีกคุณได้วิน
มันเต็งหรือทางหลังอันนึง
บ่น้องเห็นอยู่ โอ้ย เดี๋ยวเนาะอีแม่เอ้ย โอ้ยค่อยๆ
จูมเพิ่นก็สิขาดเนาะ
จูมบ่เห็นไอ้วินเสือนี่ โอ้น่ะ
อาสอนใส่แนวนะ
อุ้ย
แม่งกัดคอเพิ่นจะละหนึ่งนะ
แม่น มีทั้งผีอีกสองดอกนี่ เอ้ย
ดึงจนดังปึด
ดึงจนดังปึด
ขาเพิ่นก็เอาไว้เด้อครับ ปิดไว้น้ำหนึ่งหนึ่งบาน
แม่นจ้ะ
นี่นะครับเก็บก็ต้องปิดแนวนี้น้ำ
ปิดหู นี่หูคนนี้เนาะ
หมดลงมานี่เพิ่นจะเป็นขวยเลยนะครับกินเบิด
มามาในทั้งผีอีก นี่
ทางนี้ในบ้านนี่
เอาบาทนี่ คำกับบ่ได้เมื่อง่ายดอกเด้อไอ้วินเอ้ยอดเอาเด้อบาทนี่
โอ้ยนาแล พุ่นนะครับ พุ่น
หลังจากเก็บเห็ดปวกแล้วนี่
เป็นหมูไปพุ่นเลยครับมา เอาทางผีก้อนหนึ่งหนึ่ง
เมียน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 
จัดการเลย
เอาเห็ดออกไรเดือนสิงหา กันยาสิกันยาแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
แมน
เอา
ออกเบิดสมองครับมองได้เคยออกเฮ็ดชนิดได้เคยออก
ออกเบิดสมองเด้อจ้ะบาท
บ่ออกแต่เฮ็ดพอได้ครับ
ไว้
ยามนี้
ออกอยู่แล้วไอ้วินออกกินบ่ได้หรอกตัวเหลือเพิ่นออกเก่านี่ โอ้ยเห็ด มาคักมาเนี่ยแต่บัด เอาพี่ ยกมายกมา โอ้ย ที่มึงเลี้ยงบ่าพอไรวินเด้อ เก็บเห็ดก่อน
โอ้ยังงามๆอยู่ครับ
นี่
น่าเลย
ทั้งผุ่นอีกเด้พระท่านเบิดได้นี่
ยังไงอีกล่ะ
พูนทั้งผุ่นอีก
ครับ ออกเมื่อแล้วว่าเพิ่น เพิ่นก็พอกันในเฮ็ดปวกหันผมนำมา จะสิบ่หลายปานใดดอกเบิ่งทรง
บ่หลายตัวพ่นน้องหนึ่งเก็บ
แม่น
ฮะ อันนี้นี่
อีกหนึ่ง
นี่นี่นี่
ฝนสิห่ำอีกแล้วใกล้อยู่เสียกันฝนมานำอยู่
นี่จ้ะ นี่เป็นไหมรวมง่ายปังงางแล้วบัดนี้ น้องหนึ่งกับบายถือ
ครับใบไม้อยากเบอร์เนี่ยไปจักครับ
เอาคือส่งมือแห้งใช่ไหม
แห้งแล้วเด้อหนึ่งหนึ่งบาน ฝนใหญ่แล้วสิมานะครับฝ่ามือถีบมาเลยเฮ็ดกะหาบ่ทันได้ทั่วแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกาแล้วนะครับเก้านาทีแล้ว ใครอยู่ป่าบ้านนะครับติดบ้านอยู่ ก็สิบ่เดินนะครับเมื่อฮอดบ้าน นะครับเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับมัน สิได้สิมานซ้ำใดนะครับผมซ้ำฝนมาบ่ทันฮอด เมื่อสิได้ใส่เสื้อกันฝนแล้วนะครับบ้าน อ่ะฝนมาแล้วน้องหนึ่ง
เฮ็ดก็อยากให้งามพี่ อ่ะ
อ่ะขึ้นมาได้ซ้ำนี้นะครับนี่
เลยไอ้วิน
เห็ดเห่า เป็นเห็ดเผิงเขาเผิงขาลายนะครับ
เพิ่งเขาหน่อยเขาดงน้อยวินเฮ็ดโกปวกตาบก็ได้เนาะปวกโพนก็ได้เฮ็ดลังเหล่เฮ็ดละโงกเนาะเพิ่งขาลายน้ำเนาะ
แมน หักขนาดนะครับมื้อนี้เนาะ
สุดยอดเลยจ้ะฝนก็มาแล้วไอ้วินแห้งๆเลย เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้หนึ่งหนึ่งก็ไปวินก็พาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดเนาะจ้ะกะมันสุดยอดเลยนะจ๊ะเขาป่าน้องจองก็ได้เรื่องเห็ดเผึ่งเห็ดละโงกเห็ดกอเห็ดปวกเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งก็ไปวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งก็ไปวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวในแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พอกันคลิปหน้าด้วยจ้าฝนมาแล้วจ้า
เอาแล้วนะครับพี่ใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเห็ดในมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้ก็ ตรงกับวันพุธนะครับยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ หาค่อนข้างยากนะครับแต่ว่ากระมานอยู่นะครับหาจนหอดบ่ายสาม ฝนก็มาแล้วนะครับผมเป็นเห็ดตามในคลิปแล้วนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนจากกันผมก็จะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมือใหม่คลิปใหม่ครับ ไปครับไปอาบน้ำในเฮือนพอดีนะครับ